ช่วยด้วย พี่น้องเอิญหนึ่งหกหกเก้าให้คอยนะคะเอามาทุกตำบลเลย จะมาแจ้งนะคะ จะมาแจ้งชี้แจงแถลงไขนะคะ ทุกคน พวกเจ้ายังฝ้าววิ่งข่อยเด้อมาทำไมไม่ตอบคอมเมนต์ ไม่ตอบแชท ไม่ตอบโน่นนี่นั่นเลย ตอนนี้ข่อยหยุดตอบแชทแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้จากจะมาแจ้งพี่น้องทางบ้านนะคะว่า เฮาจะหยุดรับออเดอร์ชั่วคราวก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร แลดำเบิดแล้วค่ะ แลดำเบิดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือเราทำไม่ทันนะคะ ทุกคนกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่เอ็นดูแม่ค้าตัวเล็กๆน่ารักน่ารักคนนี้นะคะ พี่น้องคะอยากจะบอกความจริงจากใจเลยว่าเฮ็ดบ่ทันอีหลี อยากให้แห้ง แบบมันหลายแห้งทีแรกนะคิดว่าจะเปิดรับออเดอร์ลองดูแค่หนึ่งร้อยขวด แต่พอเราโพสต์คลิปลงไป ทุกคนแบบตึ้ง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 สาวกไต่ไหว้แบบทั่วประเทศทักมาว่าอยากซิมน้ำปลาร้าน้ำตำนะคะ ทุกคน ตอนนี้ผลิตบ่ทันแล้วจะขอหยุดรับออเดอร์ชั่วคราวก่อนนะคะ ตอนนี้มีออเดอร์ค้างประมาณห้าร้อยบ้าน เราจะพยายามทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด แล้วก็จะส่งห้าร้อยบ้านนี้ให้เสร็จนะคะ พี่น้องคะ ในระหว่างที่กำลังทำออเดอร์ห้าร้อยบ้านอยู่นี้นะคะเฮาก็เลยสิหยุดรับออเดอร์ก่อน แจ้งนะคะใครที่ยังบ่โอนเงินขอร้อง อย่าโอนเงินมาตอนนี้นะคะขอเฮ็ดให้บ่ทันแล้วขอร้องอีหลีค่ะ เทิงอยากได้เงินเทิงสู่บ่ไหวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะกลับมารับออเดอร์ใหม่นะคะ รอบหน้าแต่รอบนี้ทุกคนอย่าเพิ่งทักเข้ามานะคะ ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเฝ้าทักมาสั่งเออน้ำตำหรือว่าน้ำปลาร้านะคะ ทำไม่ทันค่ะ ขอเคลียร์ออเดอร์เก่าออกให้หมดก่อนนะคะ ตอนนี้ค้างอยู่ห้าร้อยบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เฮ็ด กอกไปแล้วเฮ็ดไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยสองร้อยเฮ็ดจังใดก็บ่ทันปลาแดกต้มไปแล้วประมาณสิบกว่าหม้อเฮ็ดจังใดก็บ่พอทั้งถาขวดทั้งโน่นนี่นั่น ขอบพระคุณพี่น้องหลาย ๆ ค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมารับออเดอร์ใหม่ด้วยค่ะ ตอนนี้ขออนุญาต เอาน้ำเกลือมาสีดกูเนี่ย
ตอนนี้สั่งแจ่วบองท่า
อุ้ยตอนนี้สั่งแจ้วบองหาว่าสั่นคุณนะแจ้วบองเตรียมทรงคือกันเลยค่ะอ้าว ไป
จัดเลย